สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับเมื่อนี้บ่าวโจสิพามาชมราคาควายพ่อแก่นเด้อครับเด้ออยู่บ้านหนองศาลาน้ำบักเฟียงครับผมเมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมเฮาไปชมน้ำกันเลยครับผมสวัสดีครับพ่อแก่นครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวโจครับ
พ่ออยู่บ้านเด้อพ่อ
อยู่บ้านหนองศาลาตำบลนาเฟียงอำเภอเมียงจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ครับผมเมื่อนี้เปิดจากตัวครับคุณพ่อ
ประมาณจะสิบไปเลยบุ
ประมาณจากสิบเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมเกษตรกรเด้อครับเด้อราคานี่
สิบกว่านี่ละยังนิ่งแม่ลูก
ครับผม ราคาบ่แพงครับผม
สามโค้ง
ตัวนี้เป็นควายแม่สาวบ่พ่อ
แม่สาวของพ่องแล้วครับ
ท้องแล้วนะครับเนาะ
พุ่มพ่อบ้านครับ
คุ้มพอคุ้มฝูงเดี๋ยวตลับเมียดมาวัดกันลูกละ
ครับ จะรับเม็ดมา
ตลับเมียดมาก่อนเร็วนี่แหละครับผมตัวนี้เขาวัดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่พ่อ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้าเด้อครับเด้อตัวนี้ผสมมาแล้วมั้งครับเนี่ย
ครับ
ผสมมาแล้วครับผมร้อยยี่สิบเก้าครับผมนี่ครับผมเป็นควายแม่สาวคอไงคอตันดีนะครับ
ครับ
เบิ้งบ้านไทยนะครับไทยมะนาวตัดครับผมท้องได้ประมาณจักเดือนแล้วคุณพ่อ
ประมาณเที่ยงเย็นมีหน้า
ครับผมไล่เอาเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจครับผม
ประมาณมีหน้าวะหน้า
เปิดแม่นี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดหกสิบเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพันนะครับเนาะราคาครับผมราคานี่ก็โอเคครับผมหกหมื่นเก้าพันราคานี่ต่อรองได้บ่คุณพ่อ
ต่อรองนิดหน่อยครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเนาะนี่ครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาครับผม เอฟ ซี ครับผมควายเป็นตะหูเนาะพ่อเนาะ
ครับอืมโคตร
หางดอกบ่พ่อ
บอครับ
รับประกันพร้อมบ่นี่
รับประกันพร้อมหางดอกขึ้น
รับประกันนะครับเด้อบันไทยครับผมผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อครับเบอร์โทรศัพท์นะครับพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดพ่อแก่นหนองศาลาเด้อครับเด้อกิ้งกลางสอบถามได้ครับเบื้องหน้าเบื้องตานะครับนี่เป็นควายแม่สาวนะครับผสมมาเรียบร้อยเลยเด้อครับเด้อนี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมตาเตี้ยมแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับเอิกบักเผาดีครับผมไงดีครับผมราคานี่ต่อรองได้บอกคุณพ่อ
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับเอาโอเคครับพ่อเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ
ไงครับ
นี่ครับเด้อตัวต่อไปเป็นควายเผือกครับผม เป็นควายเผือกควายดอนนะพ่อเนาะสะอาดดีครับผม เขาแก้วเล็บแก้วด้วยครับอายุประมาณจากปีแล้วพ่อเนี่ย
ประมาณแปดเก้าเดือนนะครับ
แปดเก้าเดือนนะครับเด้อขวัญจับตาดีครับผม
ครับ
เล็บแข้งเล็บขา
ลูกแก้วขวัญครับ
ตัวนี้ลูกแก้วขวัญมันบ่พ่อ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกแก้วขวัญที่พ่อ
ครับลูกแก้วขวัญครับ
อายุประมาณ จักเดือนก็
ประมาณเก้าเดือนครับ
นี่เด้อครับผมเขา
มันถึงปีแล้วครับ
บนถึงปีแต่ว่าขวัญเนี่ยโอ้ยโผดแต่ขวัญครับบ่ หนึ่งสองสามสะอาดดีนะครับผม เอฟ ซี ครับผม
ครับ
ท่านใดสนใจพ่อดึงอีกนะครับ
เลี้ยงดี นะพี่
นี่นะครับเด้อ
ยางเดิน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  ผมแม่นไหม ใหญ่มัน
อย่าว่าแม่เด้อเว้ย
ใหญ่มัน
นี่แหละครับผม บั้นท้ายดีนะครับผม หางสีทอง นมสีเต้านะพ่อเนาะ
ครับนมจีเจ้า
รับประกันได้ความสวยความงามเรียบน้อยกอดดีครับผม นี่ครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจกิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับ
ครับ
ยกด้วยพ่อเออนี่นะครับผมเอิกบักเผาเรียบแข้งเรียบขา
ตาบ่แต้มหรอก
ตาบ่แต้มแก้มบ่จ้ำครับผมแต่มันขาวเบิดสะอาดดีนะครับเอฟซีครับผม
สะอาดครับบ่มีหยังเลย
ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาจมูกด้วยครับจมูก
จมูกก็บ่มีครับ
อ่าครับผม
สะอาดดี
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิดห้าสิบสามครับ
ห้าหมื่นสามพันเนาะพ่อเนาะ
ครับห้าหมื่นสามพันครับ
ราคานี่ยังต่อรองได้บ่นี่
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อความสูงสูงเท่าไหร่ควายตัวนี้
ร้อยยี่สิบครับ
ประกันความสูงบ่
ครับร้อยยี่สิบเนี่ย
ถ้าเพิ่นไปวัดเดี๋ยวได้ร้อยสิบเจ็ดเนี่ยเอาคืนเด้
เอาขึ้นเนี่ย
เอฟ ซี ครับผมถ้าบ่ฮอดร้อยยี่สิบนี่เอาคืนเด้อครับนี่
ร้อยสิบเจ็ดมันเกิน
เราประกันเลยครับบัดสิว่าไปฮอดแล้วคือได้ร้อยสิบเจ็ดแต่แก่นนี่แก้คืนแล้วเลย โอเคครับผมเปิดห้าหมื่นสามเนาะพ่อเนาะ
ครับห้าหมื่นสามครับ
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับผม ครับนี่ครับตัวต่อไปครับตัวต่อที่สามนะครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำเด้อครับตัวนี้ สมบูรณ์ครับผม ความสูงเท่าไหร่พ่อวัดไป
มันนั่นบัด
อ่าโอเคพ่อเดี๋ยวตลับเมตรวัดเลยครับผม นี่เด้อครับเด้อ ตัวนี้มีมีมีลูกไปครับนี่
บัวครับกล้วยสาว
ควายแม่สาวนะครับเนาะควรดีครับผม
เป็นดี
ควรหาบเงินหาบทองนะครับ เอฟ ซี ครับผม ผู้ใดสนใจครับผมเล็บแข้งเล็บขา
หูฟ้อนหูฟ้อน
ตัวนี้เป็นสายเลือดยังพ่อ
สายเลือดอุดรครับ
สายเลือดเพชรอุดรนะครับเด้อกำไรดำคาดขาครับผมท้ายดีท้ายเปิดอ่างครับผมท้องอ่างนะครับขวนหาบเงินหาบทอง ขวนตกสวงขัวครับผม เบื้องหน้าเบื้องตานะครับ นี่ครับผมปลายหูดำฟ้อนล้ำนะครับ เอฟ ซี ครับผม เพิกบักเผาไง ขอว่องถุงน่องขาวครับผมก็ตัวนี้ความสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสามสิบครับ
ประมาณร้อยสามสิบครับ
ประมาณร้อยสามสิบครับ
ครับผมร้อยยี่สิบเก้าบวกด้วยครับด้วยห้าร้อยสามสิบ
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับผมตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้เปิดราคาหกสิบเจ็ดครับหกหมื่นเจ็ดพัน
หกหมื่นเจ็ดพันราคานี่ยังต่อรองได้บ่
ต่อรองไหนครับ
ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะนี่เด้อครับเด้อ คอไงคอตันดีครับผม คอใหญ่คอตันดีเป็นควายท้องอ่างเลยครับเด้อนี่ครับผมอ่างดีอ่างใหญ่ผู้ใดสนใจก็กินกลางสอบถามพ่อแก่นได้
ครับ
หกหมื่นเจ็ดพัน
หกหมื่นเก้าพันลืมบอกผิดบอกผิดครับ
นั่นหกหมื่นเก้าพันนะครับด้วยราคาเปลี่ยนแหละครับก็ยังหุ้นแหละครับผม
ครับ เปลี่ยน ครับคือหุ่นนี่แหละ
จำผิดครับผมกันจับผิดกันจำบ่ถือก็คือขาดทุนแหละครับ
จำผิด การชิ้นแล้ว
หกหมื่นเก้าพัน
ครับ
เอาโอเคครับพ่อเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีนะครับตัวนี้ ตัวนี้คือตัวที่สามครับผม
เนี่ย
สายเลือดเพชรอุดรอ่างไงนะครับเด้อนะครับผมควายทองอ่าง
แม่น่ะมันนอนตุ่มมันนอนอยู่นี่
ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวที่สี่ครับผม ตัวนี้ถามราคาก่อนเลยครับเปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดหกสิบห้า
หกหมื่นห้าพันครับผมนี่นะครับเด้อแข้งขาดีครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีความสูงร้อยเท่าไหร่พ่อเมื่อกี้นี่
ร้อยยี่สิบแปด
ประมาณร้อยยี่สิบแปด
ครับประมาณร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่สี่หนึ่งครับตัวที่สี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาคอใหญ่ครับผมโอ้ยเบิ่งด้วยคอใหญ่ตาเตี้ยมเจียมจำชัดเจนเอิกบักเผาใหญ่นี่ครับผมคออ่องถุงน่องขาวเอิกบักเผาไหมครับบนสวรรค์ครับผมความสูงบ่หลายเด้อครับเด้อพึ่งขวยหนังหน่อยครับผมแต่ว่าอ่างไงครับผม
รถเหยียบกัด หวน ไปยังหน่อย ทางดีหวนดีครับ
ท้องอ่างครับผม เบิ่งบันไทยด้วยครับหกหมื่นห้าพันเนาะพ่อเนาะ
ครับหกหมื่นห้าพัน
นี่คือตัวที่สี่นะครับ
เหยียบกัดมันครับมันดิ้น
นี่ครับผมนมนมสีเต้าบ่พ่อ
ถึงหอด ครับนมสีเต้าครับ
นมสีเต้าอ่าโอเคครับพ่อเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับผมมื้อนี้เปิดหลายตัวเด้อครับเด้อหัวหมอท้องครับผมตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำคออ่องถุงน่องขาวเป็นควายท้องอ่างครับผมอ่างใหญ่ดีหกหมื่นห้าพันผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อแก่นได้เด้อครับเด้อครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาครับตัวนี้ตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำ
ครับ
คออ่องถุงน่องขาวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวเก่าบ่พ่อเนี่ย
ครับตัวเก่าทางงวดก่อนเพิ่นป่วยครับว่าสิเอา
หลุดหลุดมัดจำแม่นบ่เนี่ย หลุดมัดจำเด้อครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม
ก็เลยบ่เอา
เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจครับผมมันเป็นวันอย่างไรเนี่ย
มันเป็นนอนมันเป็นจริงๆเนี่ยมันบุ่มมัน
นี่เด้อครับเด้อตัวนี้ก็คือตัวหูสอยนะพ่อเนาะ
ครับหมูสอยครับตรวจท้องแล้วครับ
หลุดมัดจำ ท้องบ่พ่อ
เรียบร้อย ท้องครับในห้าเดือน
ท้องในหาเดือนนะครับเด้อรับประกันครับผม
สี่ห้าเดือนหกเดือนนี่แหละรับประกันครับ
นี่ครับผมผู้ใดสนใจครับผมนี่ครับตำนี้เนาะครับ
ครับหูสอยครับ
หูซอยครับผมบ่เป็นหยังซ้ำนี่เพราะว่าบ่เกี่ยวกันครับนี่นะครับ
บ่เป็นหยังครับ ออกลูกหูสอย
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดหมื่นสองพัน
ครับเจ็ดหมื่นสองพันครับ
เจ็ดหมื่นสองพันนะครับเด้อรับประกันทองนะพ่อเนาะ
รับประกันท้องครับ
รับประกันทองครับผมเจ็ดหมื่นสอง
บ่มีแก่ขึ้น
ครับผมกันบ่มีก็แก้พื้นครับคืนครับผมเรียบแข้งเรียบขานะครับเด้อเรียบน้อยครับผมเรียบหลังท้ายเปิดดีครับผม ท่านใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อแก่นได้ครับเอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดครับผม พ่อแก่นหนองสลาเนาะพ่อเนาะเอาโอเคครับผม เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับ นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามเราได้ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำครับผม ขออองถุงน่องขาวด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ เล็บแข้งเล็บขาครับผม ควายตัวนี้ความสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าเด้อครับเด้อ นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน
ครับ
ขวนตกสวงไส้เด้อครับเด้อ
มันตกสงสัย
นี่ครับผมยาวดี
เงาดีครับ
ท่านใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม เล็บแข้งเล็บขานะครับนี่ หรือสิมาชมตัวจริงก็ได้ครับผม
มาชมตัวจริงก็ได้ครับ ครับ เง
ตื่นกล้องครับผม
ตื่นกล้องบัดกล้วยบุเคยเข้ากล้อง
นี่นะครับเปิดราคาเปิดเท่าไหร่พ่อ
แม่นี่
ครับผม
เปิดเจ็ดสิบสามครับ
เปิดเจ็ดหมื่นสามนะพ่อเนาะ เจ็ดหมื่นสามพัน
ครับ
เบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เงาหางไงครับผมยาวเด้อครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ กิ้งกลางสอบถามพ่อแล้วได้ครับผม เปิดเจ็ดหมื่นสามพัน ราคานี่ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ตัวร่องเลยครับ
เข้าใกล้กับภรรยาเพิ่นตื่น นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ ตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจนเขาอ่องถุงน่องขาว หัวหมอท้องครับผม เอาโอเคพ่อเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับ นี่เด้อครับเด้อเป็นควายแม่นางหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับแม่นั่งหน่อยครับ
ความสูงสูงเท่าไหร่ครับพ่อ
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดครับผม
มือมือลูก
นี่ครับผมท่านใดสนใจโอ้ยาวดีครับควายแม่นางหน่อยตัวนี้
เงาครับมือ
ครับผมอายุบ่ทันหลายเนาะพ่อเนาะเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม นี่ครับผมผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อแก่นได้ เป็นราคาเกษตรกรรากหญ้าครับผม
ลากง่าย
นี่นะครับเด้อ เบื้องบันไทยครับผมยาวดี
เงาดีครับ
ความสูงสูงร้อยยี่สิบสามสมบูรณ์ครับผม
สมบูรณ์
ผู้ใดสนใจอยากได้ก็ราคานี่เปิดเท่าไหร่พ่อราคา
เรียก เปิดสี่หมื่นเก้าพัน
สี่หมื่นเก้าพันเนาะพ่อเนาะจำบ่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
จำเอาเด้อ
ท่านใดสนใจครับเมื่อนี้เปิดหลายครับผม
เปิดไรมีกล้วยไม่นั่งไว้
ครับผมยังบ่ทันได้เบิดเด้อครับสิมีมาอีกอยู่นี่
ยังม้วนเบิดอยู่ครับ หลาย
นี่แหละครับผมเบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อ ให้จูใจเลยครับเมื่อนี้ราคาเบาๆ
เบาๆ
สี่หมื่นกว่าห้าหมื่นกว่าหกหมื่นเจ็ดหมื่นครับผม ราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เอาโอเคครับนมซีเต้า
ครับ
นะครับผม ราคาสี่หมื่นเก้าพันกิ้งกลางสอบถามพ่อแก่นได้ครับผม
ถามได้ครับ
โคมเมลูกนะพ่อเนาะ
คุณลูกสาวคนย่างไป
เดี๋ยวไปชมลูกกันครับผม นี่ครับลูกสาวเด้อครับเด้อ ลูกได้เดือนแล้วพ่อเนี่ย
ครับลูกมันเนี่ยพ่อปีแล้วครับ
บ่ได้พ่อปีเด้อครับนี่ลูกสาวครับผม
นั่นห้องอยู่ครับ
เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำครับผมนอนเกียก
นอนเกียรติ
เออ แม่ลูกคมนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดเก้าสิบเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อ สถานะตอนนี้พ่อท้องบ่
ท้องเลยล่ะครับเจ้ามา
โอ้แม่ท้องบ่
ท้องอยู่ครับแต่ว่าเชิงแล้ว
อ่างไงเด้อครับเด้อ
อ่างไงจะ
นี่ครับผมอ่างไง
ลงน้ำเลี้ยง
ราคาเท่าไหร่ก็พ่อ
เก้าหมื่นเจ็ดพัน
เก้าหมื่นเจ็ดพันเด้อครับเด้อ
ครับราคาต่อรองได้
ความสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกนะครับ กะเอารถ
นี่แหละครับผม
ขึ้นอย่างนึงก็สิหลายคนกับบ่รู้ กล้วยมันหิวหยา
ครับผมหิวหญ้าบ่ได้แค่เอาออกมาให้ลูกกินนม ลูกสิลอยไปกินหญ้าเพิ่นนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ราคาเก้าหมื่นเท่าไหร่ก็พอ
เก้าหมื่นเจ็ดพัน
เก้าหมื่นเจ็ดพันราคานี่ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำ
ครบเบิดครับ
มีเบิดครับผมแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเด้อครับเด้อ
ติดใจจอย น้ำเลี้ยง
ครับขาดน้ำเลี้ยงหลายเด้อครับผม ราคานี่ก็ต่อรองได้ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ นี่นะครับผม นี่นะครับเด้อมาชมนะครับหิวหญ้าคักออกจากข้อก็กินเลยครับผม ขาดน้ำเลี้ยงเด้อครับเอฟ
ออกมา
ซี ครับผม
บางเว้นหนึ่ง
นี่ครับผม เมื่อนี้เปิดหลายคักครับนี่เป็นโค้แม่ลูกไงเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจครับผม
ครับ
ได้ลูกตัวที่ไหนแล้วพ่อ
ตัวที่สามค่าทองแล้วครับ
ตัวที่สามในท้องเด้อครับเด้อเลี้ยงในท้องครับผสมมันหยัง
บิ๊กกุไทยครับ
บิ๊กอุทัย
ผ่าน ผ่านแล้วครับได้สี่เดือนแล้ว
ขวนตกสวงไส้เด้อครับโอ้ยาวครับผมครับควายแม่นี่
ตรวจท้องผ่านแล้วครับ
ตรวจท้องเด้อครับเด้อ แม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่ลูก
นี่ครับผมลูกสาว
ลูกสาวของผมครับ
สีดอกเหลาครับผมเบิ้งด้วยครับสมบูรณ์ทุกอย่างครับลูกสาวนะครับผม ยาวดีครับแม่ลูกผมนี่ครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ ทับบิ๊กเบิร์ดเนาะพ่อเนาะ
บิ๊กกุไทย
โอ้บิ๊กอุทัยมีใบมีหลอดบ่
มีใบมีหลอดครับรับประกันเลยครับ
มีใบมีหลอดพร้อม รับประกันทุกอย่าง
ครับรับประกันทุกอย่างครับ
ความสูง
ร้อยสามสิบเก้าครับ เห็นบ่
ร้อยสามสิบแปด
สามแปด
ร้อยสามสิบแปดครับผม
ครับร้อยสามแปดครับโอ้เพิ่นวัดเลยร้อยสามแปด
ร้อยสามสิบแปดเด้อครับควายแม่ลูกโคมนี่ เบิ้งบันท้ายแม่เบิ้งบันท้ายลูกครับผม ทับบิ๊กอุทัย
บิ๊กกุไทยครับได้สี่เดือน
มีใบมีหลอดพร้อม
มีใบมีหลอดครับ
สาวเรียบร้อยแล้ว
ครับเจ้าตรวจท้องก้อนซื้อ
ขันบ่ท้องเลย
ขืนกัน
นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผม ขันความสูงบ่ได้เด้
ครับขืนเห็นไหมร้อย
โอเคครับร้อยสามสิบแปดครับผม
ครับ
ขัน เอฟ ซี ไปวัดได้ร้อยสามสิบห้าก็คืนกัน
ขืนกัน
โคมนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
สองแสนหกหมื่น
สองแสนหกหมื่นนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจครับ กิ่งกลางสอบถามพ่อแก่นได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผม
ลูกมันนั่นเขาสนเข้าแล้วมันมัดข้อดินเหยียบตายมันจน
ตัวนี้ครับผมเป็นลูกสาวเนาะเป็นลูกกรมปศุสัตว์
ครับของลูกกรมปศุสัตว์ครับ
นี่เด้อครับเด้อโอ้ยทวนส่วนสมบูรณ์
สมบูรณ์พอครับมันหังอยากย่านเพราะว่าเขาสนเข้าเราเชือกคล้องข้อขันนอน ปิ้นความปิ้นงายอยู่
คันแม่เพิ่นอยากแยกลูกเด้
ฮะแยกได้ครับ
แยกได้เนาะ
แยกได้เบิด
แยกได้นี่ครับผม
ครับ
เล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อแม่
ใช่ได้ครับ
นี่ครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้
ครับ
แม่ลูกโคมนี่ราคา
สองแสนหกหมื่น
นี่เด้อครับเด้อต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ยาวดีครับผมลูกสาวเลยครับผมยาวดี ประกันความสูงพร้อมนะพ่อเนาะ
ครับ
ร้อยสามสิบแปด
ลูกสาวมันวัดบ่ได้
ลูกสาวนี่วัดบ่ได้เด้อครับเด้อบอกตรงเลยครับ ถ้า เอฟ ซี อยากได้ก็มาวัดเอาเด้อครับผม มันแลนครับผม
ตายรถร้อยยี่สิบกว่ามันย่านคนครับ
ครับผมแปดร้อยสามสิบลูกสาวครับผม
เขาสวนเข้าไหม
นี่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามพ่อแก่นได้
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปมีอีกบ่ครับเนี่ย
มีอีกโคมหนึ่งอยู่เลยบุครับ
มีอีกโคมหนึ่งนะครับเด้อหลายครับจนว่าเราจำบ่ได้
หลายครับ จำบ่ได้
นี่นะครับเด้อทับบิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัยครับ
มีใบมีหลอดพร้อมได้สี่เดือนแล้วครับผม
มีใบมีหลอด ซื้อบ่ได้ใบบ่ได้หลอดบ่ต้องเอา
เต้า ครับผมเบิ้งลูกด้วยครับโอ้ยลูกงามครับผมสีดอกเหลา
มีดอกเล่า
เหงาปั่นแม่ครับผมเบิ้งเงาหางไง
เงาอาลาด
กันผู้ใดอยากได้ก็มาชมตัวกิ่งได้เด้อครับเด้อ
ส้มตัวจริงได้ครับ ถ้าลูกคนหนึ่งอยากแคะจักหน่อยเพราะว่าเขาสนเข้าไม่แล้วมันขันข้อคักปวด
ครับผมมันเลยตื่น
มันเลยย่าน
นี่แหละครับผม
มันมันคุ้นกล้วยกับมันเอามาดุนครับ
เอาโอเคพ่อไปชมตัวต่อไปครับผม โคมนี่เป็นโคมสุดท้ายครับผมแม่ลูกครับผมแม่ลูกลูกแม่
ครับมันลูกสาวเพิ่น
นี่ครับผมลูกสาวนี่ครับ
คุณ
เป็นลูกตัวแม่เด้อครับเด้อแลนผมเอาไปไปลีละหรือแลน
แลน ย่านมูครับ
นี่ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาครับ ท้องจักเดือนแล้วพ่อ
เพราะว่าหกเดือนไม่ทัน
ท้องพ่อได้ไป
ต้องใบบ่
มีใบมีหลอดบ่
มีใบไม่หลอด
มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ ท้องหกเดือนเนาะพ่อเนาะ ความสูงสูงเท่าไหร่พ่อแม่
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบ นี่ครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจค่ะ มาชมตัวจริงเด้อครับเด้อ ความสูงบ่ไหลเนาะพ่อเนาะร้อยสามสิบครับผมท้องอ่าง เป็นนี่แหละครับเพิ่นควายสายพัฒนาควาย
ลูกสาวก็ใช้ได้
บ้านเฮานี่แหละครับเบื้องหน้าเบื้องตา ได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อ
เจ็บจ้ะ กล้วยประมาณลูกสี่ครับ
ลูกสี่ลูกห้านี่เนาะ
ครับ
นี่แหละครับผม
คุณลูกสาวคนงานอยู่
มาชมบ้านท้ายลูกสาวครับผม
ลูกสาวใช้ได้
ผมนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดเก้าหมื่นเจ็ด
เก้าหมื่นเจ็ด
เปิดสองโคมโคมละ
ฮะ
เปิดทั้งสองโคมโคมราคาเดียวกันเบิดสองตัวเอาตัวไหนก็เอา
เออ ครับ
ราคาเก้าสิบเจ็ด
ครับผมนั่นน่ะ
เออ
นี่นะครับ
แต่ละโคมโคมละเก้าสิบเจ็ด
เก้าหมื่นเจ็ดพันครับผม บ่อันนั้นต่างหาก
มันบ่ได้เกี่ยวจะเห็นดอก
นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจ
โอ้หุ่น
คมที่พ่อเราเปิดไปนะครับผม เก้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
ตัวนี้ท้องท้องใบ
ครับสองใบ
มีใบมีหลอดพ่อมันบ่
มีใบมีหลอด
ควายสูงร้อยสามสิบด้วยครับ เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ครับผมเมื่อนี้เอาให้จูใจเด้อครับผม
เอาให้จุใจเลยครับ
มักตัวใดก็กิ้งกลางสอบถามพ่อแล้วได้ครับผม
มักตัวให้เรียกเอา
เบิร์ดเท่านี้แม่นบ่พ่อเบิร์ดเลยเด้อครับเด้อครับนั่นกับเท่านี้นะครับเนาะ
เบิดแล้วครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับกดกระดิ่งกด
ครับ
subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ